เมนูนี้คือต้มยำปลากระป๋องนะครับอันนี้ก็จากสวน ใส่ไป เขาบอกว่าสุดยอด นะครับใส่พริก มีทั้งพริก ในสวนแล้วก็พริก ครับต้มยำปลากระป๋องสุด นะครับหัวไชโป๊ผัดไข่หัวไชโป๊นี่คือไอหัวไชโป๊ไชเท้านี่คือจากที่สวนเรานะผมก็เอาไปทำไชโป๊หวานนะครับแล้วก็นี้ก็คือผัดกะเพรา อันนี้ก็ไม่ได้ปรุงไม่ได้ใส่อะไร นะครับอ่ะโซโล่
กินคำแรกก่อน ใช้ปลามี่
แต่มันหนาไปหน่อยอะไรยังไม่รู้ไง
อืม
นะครับไชโป๊มันเป็นไชโป๊หวานไง
เป็นอย่างกับเส้นใหญ่เหรอ
มันไชโป๊หวาน นี่สดนี้ก่อน จี๊ด เขาเรียกก็ตัวจี๊ด นะครับ เปรี้ยว
ติดเนื้อนิดนึง
ผมชอบเปรี้ยวไง ส่วนผมส่วนตัวชอบเปรี้ยวก็เลยเปรี้ยวนิดนึงแบบ มันก็จะ
อืม
นะครับอันนี้ก็ผัดกะเพรา
บางคนชอบเปรี้ยวก็โอเคนะ
ผัดกะเพรา
แต่ว่า ผมกินได้
นะครับ สุดเดี๋ยวมาดูผัดกะเพรามันก็พอได้อ่ะ คือปรุงมันก็ครบมันก็พอกินได้นะของวันนี้
เนื้ออันนี้อร่อยเหรอ
นะครับ นี่ไชโป๊นี่ไชโป๊จากสวนไข่ก็จากพริกของเราเองถ้าว่าอันนี้คือไม่ได้ซื้ออันนี้ซื้อปลากระป๋อง
ผมมันต้องไม่หมักเองใช่ไหม
นะครับหมักเองครับอันนี้ไชโป๊ผมหมักเองแล้วก็ซื้อหมู ฉะนั้นจบกระเทียมมาจากบ้านนิดหน่อย
กินได้
นะครับโอเคขออนุญาตกินก่อนครับ